บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชัยกิตดี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahatu sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เก้า สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพ เมตตังกโรธะมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหะรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรคทะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขายังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโม นะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติง พุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทขิโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมัง สัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ พุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะตายสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโภโสตัสสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐะปัทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนะปะคุมเพยถาพุสิตะเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิง ปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะ จิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามาสุวัตถิโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยะปริบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตยปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสทิงภิกขุสหัสเสนะตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโทหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตปฏฐพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตัง ราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติ สัทเทสุปินิพินทติ โสตวิญญาเนปินิพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ คานัสมิงปินิพินทติ คันเทสุปินิพินทติ คานาวิญญาเนปิ นิพินทติ คานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ชิวหายปินิพินทติระเสสุปินิพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายสมิงปินิพินทติ โพธเพสุปินิพินทติ กายวิญญาเนปินิพินทติ กายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ มนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติ มโนวิญญาเนปินิพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ นิพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุจจติ วิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังพระมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติ อิธรรมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัส สัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคาทายเยตระโขภควา ปัญจวัคคีโย ภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตตินะจะลภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเม เวทนามาโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมา เวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอภาทายะสังวัตเตยะละเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตตินาจะลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพถะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถา ภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถา ภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถา ภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถา ภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถา ภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหา ภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตะปัจจุปนนาอัจฉตวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญา เนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปนนาชัตตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุปปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเมโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติ สัญญายปินิพินทติ สังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทัง วิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง พัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจาปนะวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนางอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ